คิดว่าการเข้า Modern Trade นี่คือเราชนะเกมแล้ว หลาย ๆ ผู้ประกอบการนะคะ ก็คงอยากจะเอาสินค้าตัวเองเข้าไปขายใน Modern Trade ใช่ไหมคะค่ะจริง ๆ การเข้า Modern Trade เนี่ยเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเกมของคุณเท่านั้นนะคะ การเข้า Modern Trade เนี่ยถ้าคุณไม่ได้บริหารงานหลังจากนี้นะคะ คุณไม่ได้ทำการตลาดที่ดีพอเนาะ อันเนี้ยมันจะทำให้คุณมีต้นทุนที่สูงมากในระยะยาวเนาะเพราะว่าการเข้า Modern Trade เนี่ยมันอาจจะต้องลงทุนในช่วงระยะแรกค่อนข้างสูงเนาะแต่ถ้าคุณเข้าไปแล้วปรากฏว่าสินค้าคุณขายไม่ได้ หรือขายเข้าไปแล้วก็ขายได้แค่ครั้งเดียวเนี่ย ระยะยาวของคุณเนี่ยมันก็ไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณลงทุนไปใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้เราค้าขายใน Modern Trade ให้ยั่งยืนเนาะต้องทำการตลาดควบคู่กันไปด้วยนะคะ พยายามเป็น partner กับคู่ค้าเราเนาะจริงๆ การขายเข้า Modern Trade เนี่ยมันต้องใช้เรื่องของการ operate ที่มันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง แล้วก็มีขั้นตอนเยอะเนาะถ้าทีมเราไม่พร้อมในตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราไม่สามารถส่งของได้ตรงตามเวลา หรือทำให้สินค้าเราขาดบน shelf อันนี้เราสูญเสียโอกาสทางการขายไปอีกใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเรียกว่าเราจะต้องเตรียมตัวแล้วก็มีความพร้อมในหลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่ว่าการเข้าไปขายแล้วคือจบ เราจะต้องวางแผนเรื่องของการตลาดนะคะ เราจะต้องมีทำระบบการดำเนินงานให้มันสอดคล้องที่เราจะขายใน volume เยอะ ๆ ได้ อย่างนี้